สวัสดีครับ
คะวันนี้มาทำอะไรตรงนี้ครับ
มารีวิวชุดนักดับเพลิง
รีวิวอะไรอะ ชุดนักดับเพลิงอ่ะยังไงแล้วยังไงตรงนี้คืออะไรอะครับตอนนี้อยู่บนไหนเนี่ย
สถานีดับ
อ๋อเป็นสถานีดับเพลิงเหรอครับโอเคแล้ววันนี้นักดับเพลิงมีงานต้องทำไหมครับ
มี
มีเหรอมีเหตุแจ้งมาแล้วเหรอ
มีเหตุแจ้งมา
ไหนอะยังไงอะแจ้งยังไงอะ แจ้งมายังไงเหตุ
แต่ตอนนี้ถ้าเกิดไฟทั้งสองข้างมันเหตุด่วนเยอะมาก
อ๋อไฟอยู่ตรงไหนนะไฟอยู่
ถ้าถ้าไฟทั้งสองข้างน่ะ
อ๋อถ้าไฟติดทั้งสองข้างมีปิ๊บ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 ทั้งสองข้างแสดงว่าเหตุเยอะมากเลยเหรอ
แสดงแสดงว่ามีคนโทรมาหลายบ้าน
มีคนอะไรนะ
มีคนโทรมาหลายบ้าน
อ๋อโทรมาหลายบ้านแล้วตอนนี้คือยังไม่มีใครโทรมาใช่ไหมนักดับเพลิงก็เลยนั่งสบายๆใช่ไหม
อืม
อืมโอเคโอเคแล้วเมื่อไหร่จะมีเหตุแล้วเนี่ย
ต้องรอ
อ๋ออ๋อต้องรอก่อนโอเคโอเค
ต้องต้องรอ นู่น เดี๋ยวหนูไปเอาตุ๊กตานักดับเพลิงอยู่นู่น
อ้าวแล้วตกลงยังไงนักดับเพลิงไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรอ standby แล้วเหรอ อืมอืมอืม
เดี๋ยว
อืมอืม อืมจะอยู่ลงยังไงจะลงยังไงนักดับเพลิงนักดับเพลิงจะลงยังไง อืม อืมไหนไหนตุ๊กตานักดับเพลิงคือตรงไหน
สีแดง
อ๋อสีแดงอันนี้ อืมอ๋อนี่ขึ้นไปประจำการอยู่ที่ออฟฟิศข้างบนเหรอ อ๋อ คือนั่งรอเหตุด่วนเหตุร้ายใช่ไหม อืม
เออ ในนาฬิกา พอหนูอยู่ข้างบนหนูก็เห็นนาฬิกาได้ทิศทางตรงเลยแหละ
จ้ะ เอา
แต่ถ้ายืนหนูเห็นง่ายกว่า
ยืนยังไงอะ โอ้โหอย่างนั้นเห็นง่ายกว่าเหรอ
นี่จะเห็นง่ายกว่า
โอ้โห
ตรงไปตรงนั้น
โอ้นักดับเพลิงแข็งแรงมากเลยอะนักดับเพลิงต้องฝึกเยอะเลยใช่ไหมเพื่อให้แข็งแรงแบบนี้ใช่ไหม ใช่ปะ
ต้องต้องถึงสิบวิ
อ๋อต้องยืนถึงสิบวิอีกโอ้โห
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อืม มีเหตุแจ้งมาหรือยัง ดูไฟสิ
ทั้งสองข้างเลย
เอ้าต้องรีบแล้วเหรอแล้วถ้าเกิดต้องรีบต้องทำยังไงอยู่ชั้นสามแน่ อยู่ชั้นสามต้องทำยังไงอะเพื่อจะ อ๋ออ๋อต้องต้องต้องอ๋อ อ๋อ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  ไหนดูสิโอ้ต้องสไลเดอร์อย่างนี้เพื่อให้เร็วขึ้นเหรอ จากชั้นสองลงชั้นหนึ่งเนี่ยเหรออ้าวตกลงไม่ด่วนแล้วเหรอนักดับเพลิง อ้าวแล้วยังไงต่อทีนี้ พอลงมาชั้นหนึ่งแล้วต้องทำยังไงต่อ เอ้า
ต้องดูไฟก่อน
ต้องดูไฟก่อนมาจากทางไหนแล้วเขาบอกหรือเปล่าว่าจากบ้านไหน อ๋อทางนั้นทำอะไรทำอะไร
ดม ดมกลิ่นอยู่ว่ามีกลิ่นขันควันจากไหน
โอ้แล้วนี่คือพอลงมาปุ๊บก็อยู่แบบนี้แล้วไฟไม่ไหม้แย่เหรออย่างนี้
ต้องดมก่อน
อ๋อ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  อืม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  อืมอืม นักดับเพลิงไม่ต้อง standby เปลี่ยนชุดเลยเลยเหรอ ฮะ มานักดับเพลิง
เดี๋ยวไม่ทำแบน แบนบายต้องต้องได้กลิ่นควันก่อน
อ๋อแล้วอย่างนี้ไฟก็ไหม้หมดแล้วว่าซีดับไม่ทันแล้วซีแบบนี้
ทันทันทัน
โอ้โอ้โอ้เราต้องมาทำยังไงต่อ โหนี่นักดับเพลิงไฟไหม้บ้านทั้งหลังแล้วลูกตอนนี้ <laughs> ไหวไหมเนี่ย
ยังไม่ทางหลัง
อ๋อเหรอไหวไหมเนี่ย
ไฟมันงามช้ามาก
อ๋อเหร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 อแล้วรีบไปดีกว่าไหมอะแม่ว่าเผื่อจะมีคนเสียชีวิตอยู่ในนั้นน่ะต้องไปต้องไปช่วยชีวิตเขาก่อนนะ นักดับเพลิงโอ้นักดับเพลิงเออระเหยมากเลยค่ะ ไหนอะนักดับเพลิงต้องทำยังไงบ้างต่อ ต้องทำไงต่อ อ๋ออ๋ออ๋อนี่ที่ใส่ อ๋อนี่นี่ที่อุปกรณ์ถูกเก็บไว้ตรงนี้เหรอ
อืม
อ๋อแล้วต้องทำยังไงคะต้องใส่อะไรบ้างอะ อืม อืมอืมอืมโอ้จะทันไหมเนี่ยจะทันไหมเนี่ย เอาเอาชุดชุดไม่ต้องใส่แล้วนะดับเพลิง
ไม่ต้องใส่แล้ว
ไม่ต้องใส่เลยเหรอ อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวต้องปิดกระจก
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวไฟลามออกมา
อ๋อตกลงอ๋อนี่คือไฟไหม้ที่นี่เหรอแล้วเมื่อ อืมอืมอืม
เปิดแล้ว
อ่าแล้วยังไงต่อต้องทำอะไรต่อเปิดแล้ว
ติ้ง
ติ๊งนอง
ต้องกดกริ่งให้ ให้คนรีบวิ่งออกมา
อ๋อให้คนรีบวิ่งออกมา
ต้องตีกระจกให้กระจกลงเพราะว่าจะได้ยินเสียงกริ่ง
แตกอืม อืมอ๋อหมายถึงตีกระจกให้คนได้ยินเสียงกริ่ง
โอ้โหพอ
มันทำอะไรอะอย่างนั้นอะ ทำอะไรอย่างนั้นอะ
ดับไฟอยู่
อืมดับไฟอยู่
ต้องต้องเอาสายฉีดน้ำมาต่อกับถังดับเพลิง
อืม โหต้องต่อสายกับถังอ๋อต้องฉีดอย่างนั้นเลยเหรอโอเคโอเค
แล้วก็ปิดฝา
อืม อืมเป็นวิธีแบบใหม่เหรอ
เป็นวิธีแบบไหนจะได้ทำได้ทั้งสองอย่าง
อืมทำสองอย่างได้พร้อมกันเลยอะไรอย่างนี้
จะได้ทำกันได้สองคน
อ
จะได้ทำสองคน
ืม พี่เกิ้ลก็สงสัยว่านักดับเพลิงทำงานยังไงเนี่ยพี่เกิ้ลก็อยากรู้เหมือนกันเนี่ย พี่เกิ้ลสงสัยแล้วเนี่ยพี่เกิ้ลบอกว่าไหนไม่เห็นจะได้กลิ่นควันไฟเลยใช่ไหมพี่เกิ้ลอืม อ่ะฉีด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 
ทั้งสองอันเลย
อืมอ๋อต้องบีบอย่างนี้ด้วย แล้วก็ต้องถือดีๆด้วยใช่ไหม ไฟใกล้ดับหรือยังอะนักดับเพลิง อ้าวอ้าวนั่นทำอะไรอะเพื่ออะไรอะนั่นน่ะ ฮะ อ่าอืม แล้วที่เมื่อกี้หนูหนูหนูใช้ใช้ขวานตึงตึงตึงไอ้ยค้อนตึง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 ไอ้ยขวานหรือค้อนขวานอะเพื่ออะไรอะ
อืม
เพื่ออะไรอะ
เพื่อให้คนได้ยินหนึ่งครั้งโต้ตอบหนึ่งครั้ง
อ๋อให้เขาโต้ตอบมาอืมแล้วนี่มีคนอยู่ในบ้านเยอะไหมเนี่ยรู้หรือเปล่า
น้อยน้อยแค่สองคนเอง
น้อย อ๋อสองคนเองแล้วนี่เขาโดนไฟคลอกหรือยังอะ
ยังยัง
ช่วยช่วยยังไงดีเนี่ยเขา
ออกมาหมดแล้ว
อ้าวออกมาหมดแล้วเสร็จแล้วอะสิภารกิจเสร็จแล้วอะสิ เสร็จยัง
มีอีกหลายที่
อ๋อเหรอต้องไปทำอะไรต่อถ้าอย่างนั้น
ต้องไปช่วยแมวอีก
ช่วยแมวอยู่ที่ไหน ช่วยแมวอยู่ตรงไหน แล้วไหนแล้วต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างไปช่วยแมว
ต้องใช้ขวาน
ใช้ขวาน
ตัดต้นไม้ให้แมวตกลงมา
แล้วแมวอยู่บนต้นไม้แล้วแมวลงมาไม่ได้เหรอหรือยังไง
แมวลงมาไม่ได้
อ๋อ
แล้วก็เลยต้องใช้ ขวานเลื่อยตัดต้นไม้เพื่อให้แมวลงมาได้ ก็ก็ต้องใช้อันนี้มาวางไว้บนนี้
อืมแล้ว
เดี๋ยวนะว่า
อืม
ว่าต้องแดงขึ้นไปให้แมวกระโดดใส่อันนี้เร็วๆ
อ๋ออ่ะลองไปคุยกับแมวดูถ้าอย่างนั้นแล้วแมวอยู่ตรงไหนเนี่ย
มา แมวแมว
อ้าว <laughs> จะไปช่วยแมวแต่ไม่รู้ว่าแมวอยู่ไหนแล้วยังไงอ่ะแมวร้องไห้แล้วยังสงสัย อ๋อ
อ้าวอยู่นู่น
อ๋ออยู่ไหนอ่ะ
นู่นบนต้นไม้ นั่น
อ๋อจะขึ้น
ไกลมาขึ้น
จะขึ้นไปไหวเหรอ
ไม่ไหวหรอก
โอ้ ให้พี่เกิ้ลช่วยไหม
พี่ก้นก็ปีนขึ้นไปไหวไหว
อ๋อตรงนี้ไงตกลงทำยังไงดีเคสนี้ ให้คนอื่นทำให้เจ้าหน้าที่พนักงานดับเพลิงคนอื่นไปช่วยทำใช่ไหม
อืม
อืมโอเคโอเคโอเค อ่างั้นแสดงว่าวันนี้เราดับไฟบ้านหลังนี้เสร็จแล้วใช่ไหมแล้วช่วยช่วยคนที่อยู่ข้างในออกมาครบแล้วยังครับ
หนูก็ ถูกแล้ว
ครบแล้วข้างในมีคนอยู่มีมีมีผู้ใหญ่หรือมีเด็กด้วย
ผู้ใหญ่กับเด็ก
ผู้ใหญ่กับเด็กอ๋ออืม
แต่ผู้ใหญ่มีสองคนเด็กมีสองคน
อ๋อเป็นสี่คนใช่ไหมแล้วตอนนี้เขาอยู่ที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วหรือยัง
ไม่พอแล
อื้
ว
มโอเคโอเคงั้นขอบคุณนักดับเพลิงเลยนะครับที่วันนี้มาช่วยอย่างรวดเร็วเลยแล้วนักดับเพลิงจะกลับสถานีดับเพลิงหรือยัง
จะกลับมา
อ่ากลับยังไงครับอุปกรณ์พร้อมเก็บเก็บพร้อมไหม อย่าลืมไว้ที่นี่นะเดี๋ยวเผื่อ มีคน หยิบไปแล้วเราใช้งานไม่ได้แบบเคสต่อไปน่ะ อืมไป standby ก่อนเอากลับกลับสถานีดับเพลิงก่อนเดินกลับเลยเหรอเดินกลับได้เลยใช่ไหม
อืม
อืมแล้ววันนี้ไม่ต้องใส่ชุดไม่ต้องใส่เสื้อดับเพลิงเลยเหรอวันเนี้ย
ไม่ต้อง
อ๋อมันงานงานงานง่ายเหรอวันนี้
งานง่ายเพราะว่ามันต้องไม่รีบมาก
อ๋อ อ๋อต้องรีบมากอย่างนี้ควรจะใส่นะ จริงๆควรจะใส่นะโอเคอ่ะแล้วพอกลับมาแล้วต้องทำยังไงต่อ กลับมานั่ง standby อีกแล้วเหรอ
กลับมานั่งรอไฟไหม้อีกครั้ง
<laughs> โอเคโอเค อ่ะนั่งรอไฟไหม้อีกครั้งหนึ่ง อืม อืม
เห็นป้าหนูแข็งแรง
อ๋อแข็งแรงโอเคโอเค
ก็ยังทำแบบนั้นได้หนูฝึกมาตั้งนานแล้ว
อื
หนูฝึกมาตั้งแต่เด็กแล
ม โอ้
ว
โอเคโอเคฝึกมาจากที่ไหนอะครับ หืม
หนูฝึกที่บ้านนั่นแหละ
ฝึกจากที่ อ๋อฝึกที่บ้านนั่นแหละอ๋อ
ตอนนั้นหนูยังมีปีนป่ายแบบมาโหงานขึ้นไปชั้นบนเลยนะ
อ๋อโอเคโอเค
แบบมาโห
ไม่มาโหฬารอือฮึโอเคงั้นนั่งรอ
งาน
standby ใช่ไหมงั้นอย่างนี้ งั้นไปจบภารกิจแรกก่อน bye bye ก่อน bye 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 นักดับเพลิงนะ
อื
โอเค
มอ่ะไฟไหม้อีกแล้ว
<laughs> โอเคงั้นไปเลย